พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
หลายๆคนคงชอบทานเต้าหู้เหมือนพลวันนี้เราจะนำเต้าหู้สไตล์ญี่ปุ่นนะครับมาหั่นให้เป็นแท่งพันด้วยสาหร่ายแล้วก็นำไปทอดจนกรอบเลยนะครับเคล้ามากับซอสเทริยากิข้นๆครับ ในขั้นตอนของการเตรียมเต้าหู้นะครับเราจะนำเต้าหู้ออกจากกล่องนะครับเทน้ำทิ้งแล้วก็ล้างผ่านน้ำเล็กน้อยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราพยายามจะกดน้ำที่อยู่ในเต้าหู้ออกให้ได้เยอะที่สุดนะครับโดยการนำเต้าหู้วางไว้บนตะแกรงนะครับแล้วก็หาถาดอีกอันนึงเนี่ยวางทับวันนี้พลใช้กระปุกใส่เกลือนะครับวางซ้อนด้านบนเพื่อให้เขามีน้ำหนักในการกดเต้าหู้นะครับการกดเต้าหู้แล้วพักไว้เนี่ยจะทำให้น้ำในเต้าหู้นะครับเขาโดนบีบโดนคั้นออกมานะครับเราจะพักไว้อย่างนี้นะครับประมาณ ยี่สิบ นาทีครับนี่นะครับพอเราพักไว้เดี๋ยวเพื่อนๆลองมาดูนะครับสิ่งที่เราได้นะครับก็คือน้ำออกมาจากเต้าหู้เยอะมากทีเดียวครับเพราะฉะนั้นน้ำยิ่งออกมาเยอะนะครับก็จะทำให้เต้าหู้ของเราเนี่ยครับกรอบนานมากยิ่งขึ้นซับนะครับเราพยายามทำให้น้ำเขาน้อยที่สุดนะครับหลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะหั่นเป็นแท่งๆนะครับแท่งหนึ่งก็ประมาณสักหนึ่งเซนนะครับแบบนี้ครับ สลายนะครับตัดครึ่งนะครับ หลังจากพันสลายเสร็จนะครับเราก็จะนำมาคลุกเคล้ากับแป้งข้าวโพดบางๆครับในระหว่างนี้นะครับเราเตรียมตั้งน้ำมันไว้ได้เลยครับเราจะใช้น้ำมันในการทอดเต้าหู้ของเรานะครับหนึ่งร้อยห้าสิบองศาครับ เราทอดที่หนึ่งร้อยห้าสิบองศานะครับช่วงแรกอย่าเพิ่งเอาตะเกียบหรือเอาอุปกรณ์อะไรลงไปคนนะครับเราต้องคอยให้แป้งข้าวโพดเนี่ยเขาสุกดีแล้วเขาก็จะมีลักษณะที่กรอบทอดที่ประมาณแปดนาทีนะครับอันนี้กรอบสีสวยใช้ได้แล้วครับคนจะตักขึ้นมาจากน้ำมันนะครับหลังจากที่เราตักขึ้นมานะครับเราจะพักให้เขาเย็นลงก่อนที่จะเอาไปคลุกกับซอสนะครับระหว่างนี้เรามาทำซอสกันครับซอสเทริยากินะครับมีน้ำตาลทรายแดงมีโชยุครับและมิรินส่วนประกอบของมิรินนะครับเขาให้ความหอมหวานนอกจากนั้นเขาช่วยทำให้ตัวซอสเทริยากิของเราเนี่ยครับมีลักษณะที่เงาเราต้องการให้เขาเคลือบเต้าหู้โดยที่เต้าหู้ยังคงกรอบอยู่นะครับดังนั้นซอสจะต้องข้นกว่าปกติเล็กน้อยครับส่วนประกอบซอสของเราไม่เยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับก็ข้นดีละลองดูว่าถ้าเบื่อเวลาเขาเคลือบที่หลังช้อนเนี่ยนะครับอันเนี้ยเคลือบได้ดีแล้วใช้ได้แล้วนะครับปิดไฟนะครับยกออกจากความร้อนครับเราคนนะครับให้คลายความร้อนก่อนเล็กน้อยนะครับซอสจะข้นมากนะครับถ้าเผื่อเราพักให้เย็นเนี่ยเขาจะแข็งเลยดังนั้นเราต้องเอาเต้าหู้ลงไปคลุกตอนที่ซอสยังร้อนอยู่นะครับความกรอบเขาจะมากับความเบาของเต้าหู้นะครับเพราะว่าการไล่น้ำออกก็จะทำให้เต้าหู้เนี่ยมีลักษณะที่เบาขึ้นครับ เพิ่มสีเขียวเล็กน้อยเราตกแต่งด้วยต้นหอมนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแม้ว่าเมนูนี้นะครับจะเป็นสไตล์มังสวิรัติแต่เชื่อเถอะครับคนที่ไม่ทานมังสวิรัตินะครับรับประทานแล้วจะติดใจครับกับเมนูเต้าหู้กรอบเคลือบซอสเทริยากิครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ